ลูกน้องแบบไหนที่หัวหน้าอยากทำงานด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาแบ่งปันลูกน้องที่มี สาม ลักษณะนี้ที่หัวหน้าอยากทำงานด้วยนะครับ ลักษณะที่หนึ่งนะครับก็คือเชื่อง่ายนะครับ มันมีประโยคนึงเขาบอกว่าเชื่อง่ายไม่ได้แปลว่าโง่ เชื่อยากไม่ได้แปลว่าฉลาดนะครับ บางคนที่เป็นลูกน้องก็รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาหัวหน้าบอกอะไรมาต้องแบบมี barrier หน่อย ต้องยึกยักหน่อย ต้องเลือกเชื่อหน่อยนะดูดูมี act ดูมีฟอร์มแล้วรู้สึกว่าเออฉันไม่เป็นคนที่เชื่ออะไรง่ายๆหรอกนะเออบางเรื่องมันมันมันเป็นเรื่องที่ดีอะนะครับหัวหน้าคุณคิดมารอบสมองแล้วนะครับหรือมันเป็น policy หรือนโยบายขององค์กรก็ก็เชื่อแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับอย่ามาชักเขย่อว่าเอ๊ะฉันจะชอบทำหรือฉันจะไม่ชอบทำอันนี้ฉันจะทำได้ไหมหรือทำไม่ได้ไหมคุณควรจะมี growth mindset นะครับแล้วก็เอ้ยโอเคถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีทำแล้วชีวิตฉันดีขึ้นเจริญขึ้นเป็นสิ่งที่องค์กรต้องการแม้จะเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดหรือชอบคุณก็เชื่อแล้วก็ฝึกฝนในการทำตรงนั้นให้ได้อันที่สองนะครับขอให้เราเป็นคนที่หิ้วง่ายหิ้วง่ายคืออะไร เวลาที่บางทีหัวหน้าบอกเฮ้ยน้องไปงานประชุมอันนี้กับพี่หน่อยไปฟังสัมมนานี้กับพี่หน่อยไปคุยกับผู้ใหญ่คนนี้หน่อยนะครับขอให้เราเป็นคนหิ้วง่ายนะครับคำว่าคนหิ้วง่ายคือเชื่อเชื่อไปก่อนจัดตัวเองให้ว่างนะครับอย่าแบบลูกยังเด็กสามียังเล็กไอ้นี่ก็ไปไม่ได้ไอ้นี่ก็ติดเสาร์อาทิตย์ก็ไม่สะดวกอะไรเย็นไปก็ไปไม่ได้นะครับแน่นอนว่าทุกคนคงมีภารกิจมีไลฟ์สไตล์ที่ลงตัวนะครับแต่เมื่อไหร่ที่หัวหน้าคุณบอกว่าจะเป็น urgent เข้ามานะครับหรือเป็น emergency อะไรเข้ามาหรือมี ad hoc อะไรเข้ามาทั้งเป็นโอกาส opportunity หรือ situation ต่างๆขอให้คุณเป็นคนที่หิ้วง่ายคนแบบเนี้ยหัวหน้าจะรู้สึกว่าเอ้ยไอ้นี่เขาหิ้วง่ายจังข้อที่สามนะครับก็คือรับให้ได้ครับก็ต้องบอกว่าหัวหน้าก็เป็นมนุษย์อะมีรักโลภโกรธหลงนะครับบางทีก็คุมอารมณ์ไม่ได้บ้างบางคนบางทีก็สื่อสารไม่ชัดเจนบ้างแน่นอนมันคน nobody perfect ก็อยากให้รับให้ได้ว่าหัวหน้าก็เป็นมนุษย์หัวหน้าก็ยังเป็นคนมันก็มีบางอย่างที่อาจจะถูกใจเราหรือบางอย่างที่ไม่ถูกใจเรานะครับก็ขอให้เราบอกว่าเออรับให้ได้นะครับถ้าเรารับคนได้หลายคนในชีวิตได้ก็ขอให้รับหัวหน้าสักหนึ่งคนในชีวิตของเราให้ได้เพราะเราหลายคนบางคนอาจจะมีลูกน้องลูกทีมหรือมีเพื่อนร่วมงานหลายคนแต่เราทุกคนมีหัวหน้าที่เป็น direct line แค่คนเดียวนะครับขอให้คุณรับคนหนึ่งคนที่เป็นหัวหน้าคุณให้ได้และนี่เป็นสามสิ่งที่ฝากไว้นะครับก็คือเชื่อง่ายหิ้วง่ายรับให้ได้ครับ